สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำจาก ท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านสั่งมา สามวันที่แล้วแล้วนะครับ งานท่านเสร็จ ท่านโอนตังมาเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับ โคมจะยาว สิบสอง นิ้วนะครับ สันจะหกมิลนะครับ ยาวนะครับเลี้ยวปลายนิดหน่อยครับ ความกว้าง สอง นิ้วพอดีนะครับ มีกาด อย่างสวยให้นะครับ ด้ามก็ทำ หมุด ทองเหลืองให้นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สวยงาม เราขึ้นโคมชุบแข็งจากบ่อน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ไปใช้ได้เลยนะครับ โคมก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ครับโคมครับ จากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ งานท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเดินทางวันนี้นะครับ เตรียมตัวรอรับสินค้าได้เลย ขอบพระคุณมากนะครับ ท่านโอนตังมาเรียบร้อยได้รับเรียบร้อยสามวันที่แล้วครับ ขอบคุณครับ